สวกิตติศักดิ์ฟันธงพิธาชวดนายกรัฐมนตรีมั่นใจสวหนุนไม่เกินห้าคนย้ำจุดยืนสวโหวตให้พรรคที่ไม่แตะมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพื่อให้บ้านเมืองเดินหน้าได้เรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดช งามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับตามรายงานนะครับของผู้สื่อข่าวโต๊ะการเมืองไทย พี บี เอส นะครับรายงานว่านายกิตติศักดิ์นะฮะในฐานะคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาก็กล่าวถึงความเห็นของสว ในการโหวตนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีว่าขณะนี้คลื่นลมสงบได้ข้อยุติแล้วและก็มองว่ากลุ่มสวที่สนับสนุนนายพิธาน่าจะน้อยกว่าห้าคน ซึ่งสิ่งที่สวส่วนใหญ่ตัดสินใจน่าจะเป็นการปิดสวิตช์ตนเองคือการงดออกเสียงแต่ย้ำว่าสวมีเอกสิทธิ์ส่วนตัวในการลงมติอย่างไรก็ได้เมื่อถามย้ำว่าถ้าเสียงสวไม่ครบฟันธงว่านายพิธาไปต่อไม่ได้เลยใช่หรือไม่ นายกิติศักดิ์ก็กล่าวว่าถ้าหากว่า วันเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีเชื่อว่าจะมีแคนดิเดตมากกว่าหนึ่งคนเพราะตามกฎหมายพรรคการเมืองพรรคที่ได้สสเกินยี่สิบห้าคนสามารถเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้เมื่อถามว่ามีพรรคอื่นที่ไม่ใช่พรรคก้าวไกลมาพูดคุยกับสวเพื่อขอเสียงโหวตสนับสนุนเลือกนายกรัฐมนตรีหรือไม่นายกิติศักดิ์ก็กล่าวว่าตอนนี้ไม่มีพรรคใดที่จะมาเจรจาพูดคุยกับสวแล้วเพราะสวมีคำตอบในใจแล้วแต่สิ่งที่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้คือให้สังเกตพรรคที่จะเสนอชื่อ แต่สิ่งที่จะให้สัมภาษณ์วันนี้คือให้สังเกตพรรคที่จะเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีที่น่าจะมีมากกว่าหนึ่งพรรคและเมื่อถามว่าฝ่ายที่เป็นประชาธิปไตยและฝ่ายรัฐบาลรักษาการปัจจุบันสวถูกใจฝั่งไหนมากกว่านายกิติศักดิ์ก็กล่าวว่าสวนะอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพราะฉะนั้นการอ้างประชาธิปไตยตนคิดว่าอาจเป็นประชาธิปไตยปลอมก็ได้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรแลกเปลี่ยนมาได้นะครับ